ถอกแล้วนะครับ ตอนนี้ถอกแล้ว ข้างหลังผมเนี่ย <laughs> คันบอกคันบอกไทยเขาเจ้าก็สีวางหนึ่งเนี่ยถอก คือภาษาอีสานคำว่า ข้าวถอกแล้วก็หมายถึงว่า รวงของข้าวน่ะโผล่แล้วนะถอกแล้วเด้อถอกแล้ว <laughs> ห้ามคิดเลิก <laughs> ได้ยังกินเนาะมื้อนี้เนาะโอ้ย ขับรถผ่านมื้อเช้านี่ ร้านไอ้เส เจ้าเก่าเจ้าเดิม แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ลักดอก เห็นหอยอยู่หั่นก็เลยถือมาเลย สุดละห้าสิบบาทเนาะ <laughs> โพดแล้วโพดแล้วพี่น้องโอ้ย อ่ะมามามาพี่น้องกินข้าวนำกันบัดที่นี่ จึงเป็นตาแซ่บให้ อ่ะก่อนกินข้าวครับพี่น้อง ถั่งเช่าหนึ่งแคปซูลเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกครับหนึ่งแคปซูล อ่า โอ้ย กับข้าวเหนียวห่อนๆครับพี่น้องกับข้าวเหนียวห่อนๆโอ้ยกระจิบ โพดแล้วโพดแล้ว <laughs> ไอ้ โอ้ยอย่างเนี้ยโอ้ย โอ้ยมันมีแต่เลือดแท้โอ้ยกินได้อยู่วันนี้โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตาย โอ้ยก้อยเลือดโอ้ย ผมไม่เคยกิน กับผักอย่างแน่พี่น้อง ผักหนอก อืมก็เป็นงานแต่งพอแห้งเลย ใบบักตูม แล้วก็ผักแพ้วครับพี่น้อง โอ้ย จุ่มจุ่มจุ่มใส่กันแบบนี้แหละ คุยขึ้นมาบัดนี้ เสือครับ ตอนนี้เป็นตอนเสือครับ อืม อืม กับกระเทียมพี่น้องโอ้ยเข้ากันครับ เสือตอนนี้ครับ อืม กับผัก กับผักอีเลิศกับผักคุณเลิศเนี่ยโอ้ย โอ้จะมีแต่แนวแซ่บๆ มันที่ออกสไตล์ลาบเหนือเลยครับ แถวบักแพ้วใส่เนี่ย อืม มีหอดผักกาดเนี่ย เข้ากันคือกันครับ เข้ากันคือกัน โอ้ย หอมหินบานมันแข็ง ปวดแล้ว ใบผักอีเลิศครับ แล้วก็ใบบักบักตูม มาห่อด้วยกัน ใบบัวบกหรือผักนอก ผักแพรว แล้วก็ผักกาดหญ้า มาพันด้วยกัน ใส่ลูกโดดน้ำหน่วยหนึ่ง แล้วก็หมุนด้วยกันครับพี่น้อง โอ้แบบนี้สุดยอดเลยมันสิแบบ กินมันสิละมุนละไมอยู่ใน ขออนุญาตสดซะเนาะคำนี้ อืม อืม โอ้ย อืม แล้วสิว่าจั่งใด คือกลิ่นมันออกพร้อมกันทุกผักนะครับ โอ้สุดยอด จักสิเลือกเอาผักหยังเนี่ย คันมีผักเดียวก็สิแซ่บผักเดียวนั่นล่ะ โอ้ย เออพี่น้อง อืม มันแซ่บนะ <laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่ง อย่าให้ป๋าเชาว์ตั๋วได้นะ <laughs> เออ อืม